มาจ้าต่อเลยจ้าป้าน้องเจ้านายเปิดไว้ละ ป้า สุดยอดเลย
หวานหากจ้า
ว้าย
หากปาม
ปานขนเม้น
บุญสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า มาอีกแล้วผีเฮ็ดเข่าสิงแล้วจ้าเมื่อนี้ ยามค่ำคืนก็มาเลยเด้อจ้า น่ะเห็นอยู่บ่แม่น้องเจนายเหลียวเห็นแต่ไกลเลยเด้อขาเพื่อนน่ะนะ ขาวๆเต็มนึงจ้ะนี่เด้ มา พ่อน้องเจนายเปิดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชัดๆชัดๆนั่นลิ้นพันกันแล้วหนึ่ง เอาให้จะจะชัดๆนี่จ้ะ จะให้พ่อน้องเจนายเปิดกันเด้อจ้ะ พากันอาบน้ำกินข้าวแล้วแล้วก็พากันออกมาเลยเด้อจ้ะนี่มื้อนี้ บ่ได้พักบ่ได้ผ่อนเลยเนาะพ่อน้องเจนายเนาะ <laughs> ยามเฮ็ดออกสิเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะเฮาก็สิเลาะกันอยู่ มดมือมดคืน นี่ มื้อนี้ต้องเลาะไว้ก่อนตุนไว้ก่อนจ้ะ ออเดอร์กันรัวๆหลายเฮงเด้อจ้ะ แต่ตอนนี้ออเดอร์เต็มแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง สั่งมาได้แล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวรอแม่น้องเจนายเปิดรับออเดอร์อีกเทื่อนึงพอแล้ว เดี๋ยวแม่น้องเจนายสิมาแจ้งเด้อจ้ะ เฮ็ดของเฮาก็ได้พูดโพ แต่เพิ่นออกหัวกระสุนทั้งนั้นเลยจ้ะ เอาเลยนะจ้ะ โมเมนต์อย่างเด้พูนพ่อแม่พี่น้องเห็นไฟบ่ พูนพูนบอกเลยคำเดียวว่าจงบ่ได้ จงบ่ได้อีหลีจ้ะเดี๋ยวให้พ่อน้องเจนายเปิดกันเด้อจ้าบัดนี้ นี่จ้ะ เปิดเสร็จแล้วเด้อจ้ะนี่ โอ้ยลื่นมาพ่อน้องเจนาย ตรงใด เอายังกาย ลืมเลยจ้ะ โอ้ข้างใต้เห็นมีด้วยค่ะ ดอกพอดีเลยจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังฟูขึ้นมาทางนี้
ธรรมชาติ <laughs> อะไร เอาแผ่นหันออกกับเต็มคาราเบลเลย นี่ดิ ได้เปรียบเนาะกลางคืนเพื่อนน้องเจ้านาย
อืม
สาดไฟใส่ราคาจักภาคอยู่จ้ะ งัดรัวรัว ตะกร้าเดี๋ยวพ่อน้องเจ้านาย ไฟกล้องสั่นนะจ้ะ กล้องไฟแม่น้องเจ้านายชัดแจ๋วขนาด โอ้ อิ่มแล้ว ฟ้าห้อง <laughs>
กรอบดีครับเห็ดมันจังดินเหนียวอันนี้
สุดยอดเลยว่ะ เอาพ่อน้องเจ้านายปิดไฟเลยก็ได้
ไม่เห็นเลย
เห็นนี่ เห็นบ่เนาะ คัดกันเรื่องไฟอยู่จ้ะตอนนี้ ดอกปานเข็มเนาะ นี่
ดอกนี้ต้น
ดอกน้อย ไป ให้พ่อแม่พี่น้องฟังเสียงเฮ็ดกับเสียงเขียดด้วยจ้ะ ออดออดออดอยู่ เสียงธรรมชาติทั้งนั้น เสียงแมงอีดกับสิเข้าดังหน่อยจักหน่อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
สุปี ยีดอยู่ นี่พ่อน้องเจ้านาย มา โอ้นี่จ้ะ เสียงไฟเพิ่นลุดลัดลุดลัดอยู่จ้ะ หาได้หาเอาเด้อ
ไปเบิดนี่แหละเนี่ยมันหัก
เอาไปเมื่อทันเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปขุด
เนี่ยมันหัก
เพิ่นให้กรอบอยู่เนาะ
เนี่ยเบิดนี่น้ำคลอง มันจะติดกัน อีต้มจะติดเสียม
ปานข่าเสือแท้เสียงตีเสียมเลย รัว นี่
ไปบ่
เก็บก่อนจ้ะ เอาอันที่ไหน กระเทิบให้กันนั่งกัน ยามเพื่อนออกเราต้องเฝ้าหา บัดยามเพื่อนบ่ออกเลยสิคิดฮอดเพื่อนจ้ะ
อืม
ยามกินก็บ่ได้กินยามนอนก็บ่ได้นอน บัดเฮ็ดออกสโลแกนนี้ใส่ได้ รับตาลงบาดใดก็คิดฮอด บ่ได้คิดฮอดพ่อน้องเจ้านายเด้อจ้ะคิดฮอดเฮ็ด แซวกันอยู่กับน้องอิ๋วเมื่อกี้นี่น้องอิ๋วบอกให้นอนได้แล้วว่าเพิ่นว่า นอนบ่ได้แล้วว่ะ เพิ่นกลับบ้านเพิ่นละจ้ะเพิ่นไปปลายพญาเลย เฮ็ดปลายพญาผัดบ่ออกบาดนี้ นอนบ่หลับแล้วเพิ่นว่า แม่น้องเจ้านายก็แห้งนอนบ่หลับเฝ้าเห็ดอยู่เด้ซะ เห็ดก็อยู่เฮือนเฮาเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อืม
อย่ามาเย้ยเฮาบ่ได้เด้เห็ด เก็บเรียบจ้ะ อืม อืม จุ่มค่ะ ไปลงไปข้างล่างจ้ะ โอ้ยดินผุขนาด ผุผุเลยแต่เหนียวเนาะพ่อน้องเจ้านาย
เหนียว
แต่ก็บ่ติดมือเท่าไหร่แม่เนี่ย อือขาเพิ่นอยู่ตื้นบ่
ตื้น
ผู้เสียงรถพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินนำแม่น้องเจ้านายอยู่บ่ อืม ไฟสปอตไลท์เฮาแจ้งโพด
อืม นี่ของปุ่น
มื้ออื่นพ่อน้องเจ้านายเข้าฮอดล็อกนี่แน่ตัดปาล์ม
ย่านบ่ส่ง
บ่ฮอดไหมเนี่ย
เขามีธุระต้องไปบ่แม่นติ
อ๋อมี ยันว่ามีธุระเออยันว่ามีมาฮอด
ไป
ไป ถูกตาตื้นขนาดเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
ตื้น ขาสั้น
มือแม่น้องเจ้านายก็ซอกซอนเด้นี่นี่ <laughs> ได้คือกัน เดี๋ยวค่อยปกเพิ่นลงนะพ่อน้องเจ้านาย เป็นเชื่อเหรอตัวฮะ
อืมเป็นเน่า
เพิ่นเน่าเหรอ เป็นเชื่อเฮ็ดเหรอพ่อน้องเจ้านาย
อืมเป็นเน่า
เพิ่นเน่าล่ะ
ดอกมันตูมยังเน่าเลย
เพิ่นสิผสมประกอบหรือจังใด เอาเลยจ้ะ ตากล้องพร้อมเสมอ ไปเอาหมูนี้แล้วก็พาพ่อแม่พี่น้องไปย่างเลาะต่อเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
นี่
เมื่อนี้เราสิได้กันจักหมู เดี๋ยวมาลุ้นกันจ้ะ ค่ำคืนนี้ อีกดอกนึง ดอกเดียวบอกพ่อน้องเจ้านาย สองดอกสามดอกเนาะ ล่มอยู่จ้ะ มา
ทีดอก
สี่ดอกซ้ำ อ่ะ เดี๋ยวให้พ่อน้องเจ้านายปิดโพนไว้ก่อนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะเดี๋ยวจะพาพ่อแม่พี่น้องไปย่างเลาะต่อจ้า เดี๋ยวเอาเฮ็ดมาให้เบิ่งนี่ นี่ผลงานของเราได้เครื่องตะกร้าเลย
เอาเก็บไปเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน
ไปจ้ะ ค่อยว่ากัน มาจ้ะต่อเลยจ้าพ่อน้องเจ้านายเปิดไว้แหละ ป้า สุดยอดเลย
เอือยากจ้า
ว้าย
หากปาม
ปานขนเม้น
บึงไปหากปาม
นี่พ่อน้องเจ้านาย ง่าย นี่
ง่ายเลยดิคนงัดดิพิมพ์บอกมันบ่ตีงเลยนี่
นี่ นี่คุณน่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง โอ้ โอ้ ขี้เกียจมาดูอนาถช่วงนี้ เอาขี้เกียจไปเก็บดูวุฒ
จุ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 อยู่บ่เตรียมนี่
เออ
เอายางวงดีดบ่ฮะ
อ้าว เสียเอ็นยึก ย่องบ่ได้ตัวพน้องเจ้านาย ย่องแล้วเพิ่นบ่ขึ้นตัวนี่
เดี๋ยวก็ลงสองสามดอกเหยียบ
อ่ะ เอาเลยพน้องเจ้านาย เอาพน้องเจ้านายมางัดก่อนมางัดทางนี้เอาเลยค่ะ
งัด
บ่ขึ้นจ้า
เอามือก่อนมันเดี๋ยวมันเหยียบมันย่างไปย่างมาอยู่นี่
อ๋อพน้องเจ้านาย ต้องจับแบบนี้แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องจะบ่เห็นดอกเห็ดเฮา
จับดึงขึ้นตรงๆมาเนี่ย
เม่น นี่ เอาให้พ่อน้องเจ้านายเฮ็ด
งัดกันไหม
โอ้ยบ่ขึ้น งัดเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่น้องเจ้านายปิดไฟ นี่ อืม ดีขึ้นแล้ว บ่อยากขึ้นต่อหน้ากล้องตัวนี้ เอาพ่อน้องเจ้านาย อย่าใช้เวลาโดนได้ หอบเลยเนาะ
อืม จะหือจะคูดเฮ้ ตัวเอียงหันหอบอยู่บ่
หอบ
หอบหยัง
หอบอีลุงตุงนาง
หอบเป็นหอบจุจุบ่
หอบสังขาร เอาขี้เยี่ยมมาหลายเด้จ้ะ
จุจุดูหลายแล้ว
เอาขี้เยี่ยมมาหลายเด้จ้ะ ตะกา ใส่มาก่อนได้ โพดโพแต่เฮ็ดไผจะมาขูดขาซอยแม่น้องเจ้านายเนาะบัดนี้ เอ้ยบุ๋มกับน้องนายน่ะสินอนแล้วจ้ะมื้ออื่นเพื่อนทำงาน แม่น้องเจ้านายค่ะไม่ได้ทำเจ็บหลัง
อืม
แต่ขุดเฮ็ดได้มืดมือโอ้บ่ได้ขุดเลยเนาะ
อืม
ต้องว่าจังซี่เฮาบ่ได้ขุดเลย เฮาก็เลยมาได้เด้อจ้ะพ่อพ่อน้องเจ้านายขุด น้องเจ้านายมาเป็นเพื่อน ต้องว่าจังซี่เนาะ งัดระบาดตรงนี้ ใส่ปั๊บ อืม เราต้องนั่งเป็นเพื่อนกันอีกยาวไกลแล้วพ่อน้องเจ้านายมาเลย ช่วยเฮาหน่อยเด้อ เพื่ออนาคต เค เอฟ ซี ของลูก <laughs> ไก่ เค เอฟ ที ไก่ เคเอฟที
ทำงานเบ้อมื้ออื่นนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวพ่อน้องเจ้านายก็ต้องลุกขึ้นมา ซีนถุงซ้อยคือเก่าฮะแหละ
หลับแล้วไม่ตื่นจ้า
ไม่ต้องหลับจ้าพรุ่งนี้ทำงานต่อเลยจ้า โอเคป่ะจ้า
ตื่นพรุ่งนี้ทีเดียวจ้า
อ๋อพ่อน้องเจ้านายมีมดได้ พ่อน้องเจ้านายรีบเก็บก่อนเร็วนี่นี่นี่มดเต็มเลย มดตะน้อยอีกตั้งหาก
ขึ้นมาเนี่ยแม่เฮ้ย
มดตะน้อยกัดเจ็บดิ ไฟหมอเฮามันด่อยลง ก็เลยจะแจ้งเกิน เออหนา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 มันยานมด <laughs> อุ้ยมดตัวเดียวมดตัวน้อยๆนี่นึงตัวนิดเดียว นั่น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 ที่ขึ้นมือแล้วนะ
มันบ่กล้าดอก
จริงบ่ ด้วยอะไร เห็นทันอยู่บ่พ่อพี่น้อง ส่วนสนามกันไปเลย ขอโทษขออภัยจ้ะไม่ได้นะ ตามกล้อง
บอกเขาเจ้าเนาะพูดนี่ พูดแล้ว
พูดแล้วเนาะ
พูดแล้วพูดแล้ว
แล้ว
เปียกไว้เห็ดออกปุ๊บมันคือบ่มีไผมาการมาแต่ปีป้าทบ
เพิ่นโบทัน
ปานตลาด
รอบนี้เฮาเอาทันเพราะว่าเพชรยังไม่ได้ออกใส่เลยปลายพญาก็ยังบ่ออกน้องอิ๋วบอก
นี่
อุ้ยอุ้ยพ่อน้องเจนายสิเหยียบเลยเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องท่วง
ใช่วะ
นี่ข้างปลายนี่ นี่นี่เกือบพะนะ เออ เกือบไปแล้วเกือบพ่อแม่พี่น้องได้ท่วงเพิ่นแล้ว เตรียมพร้อมแล้วบ่เตรียมเล่นแล้วบ่พ่อน้องเจ้านาย ท่าคือเตรียมแท้ มดกัดและดูดเลยบ่ แต๋วแตกเลยบ่ ไปยังอีกสองดอกจ้ะ
เลียวขนาดนะพูดนี่เนาะ
แม่น
เพิ่นบ่ค่อยมุก
งามขนาดคุณนะ ไปพ่อน้องเจ้านายถือไปพุ่นไปนี่ โอ้ยังอีกพอพุทธพู อืม นะ งามคักขนาด บ่มีหนอนเลยพ่อน้องเจ้านายเนาะ งามขนาด ตะกร้ามา นี่ มาจ้ะตรงนี้จ้ะพ่อน้องเจ้านาย เริ่มเลยจากมุมใด ถึงกับหอบแล้ว เซแล้วบ่อย่ารับคือแม่น้องเจ้านายด้วยรับไหนทีเนี่ย <laughs> เก็บเพชรอยู่กับรับไหน บ่ได้ เพิ่นหัด ได้พนักงานตามพนักงานไปจ้ะ
เพิ่นบ่ได้ขึ้นได้ หือเพิ่นหัก
แบ่งกันเอา นี่จ้ะ ไปลุยเร็วๆรัวๆขณะนี้ เพิ่นคือเป็นจังสิเพิ่นต้องไปไหนไป โมโหจ้ะ
ใช่
มือเอาเธอเดียวเลยบ่ มาหมู่สุดท้ายเลยเด้อจ้ะนี่ ไป ป้าบป้าบป้าบ นี่มาเบิ่งผลงานของเรากันจ้าบัดนี้ นี่ผลงานของเราเต็มตะกร้าอีกเลยเด้อจ้ะดอกน้อยๆงามๆเลยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
มาแม่น้องเจ้านายก็สิขอตัวลาเด้อจ้ะบัดนี้ลาไปหาต่อ <laughs> เอานะจ้าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย